ร้อน
มาพี่น้องมามากินข้าวแลงนำกันครับผมมื้อนี้ มีเมนู ต้มไก่ใส่สมุนไพรเนาะแซ่บๆนำกันพี่น้องเนี่ย เออ
ฝีมือใคร
บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งหรอก ฝีมือคุณป้ามื้อนี้
ฝีมือใครให้
คุณป้าเลิกงานมาแล้วก็มีทอดปลาสลิดเนาะแล้วก็ แจ่วพี่น้องแจ่วเดียวซั่นนี่ล่ะแจ่วบองสั่งมา
มันสุกไหมตรงท้องมัน
มื้อนี้เฮ็ดไอ้แยะอยู่ แล้วก็มีผัดหน่อไม้ครับพี่น้องแซ่บๆนำกันโอ้ เอาเอาเอา ก่อนสิกินพี่น้องเอาจักหน่อยครับผม
ไก่ชู่มันเลย
อ่า
โอ้ยน้ำซุปเข้าคอ
อืม แซ่บโอ้กันนะเบิ่งกันนะ ฝีมือคุณป้าเฮ็ด มันแซ่บญ้อน
แซ่บมาก
ฝีมือหรือว่าแซ่บญ้อนไอ้สมุนไพรเนาะนี่เนาะ
โอ้ยฝีมือ
เดี๋ยวเป่าหน่อยพี่น้องเอ้ยมันร้อนอยู่ สดๆร้อนๆเลย
สมุนไพรเธอใส่ครั้งที่แล้วอะ
ถ้าเปรี้ยวกว่านี้อีกยิ่งจะ
เอาล่ะโอ้
รส
เกรงใจท้อง ตามหลักปลาปลาเปรี้ยว
เปรี้ยวแล้ว
โอ้
ใช่ป่ะเปรี้ยวนะ
แซ่บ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  เอาจำแก้วก่อนพี่น้องเลยบัด
ซ้อนลึกๆห้องบนมันมันลอยไงมันจะไม่รู้ถึงความเปรี้ยว
อืม อืม
อืม
ซ้อนลึก
อืม อืม แซ่บอยู่
แซ่บอยู่เลยอืม
อืม อ่า เนี่ยเมียจ๋ามากมากกันเนี่ย มักคออ๋อตักให้เมียจ๋าก่อน เมียจ๋ามากเลยคุณป้า
ๆปลาล่ะ
อืม
ปลาล่ะ
ตีนไม่
ตูดตูด
ตีนมันก็ไม่มีเนาะ
ก็ไม่มีไงตูดไง
อืม
หาตูดได้นะ ไม่มีหรอกมันเป็นน่องใช่หรอ
อืม ป้าต้องแบบนี้
ต้ม มะขามเปียกที่นี่เปรี้ยวจริงๆไม่ต้องใส่มะนาวเลย
อืม ป้า
อืม
เอาเอาเนี่ยเนี่ย
อะไร
เนี่ย เอา
เนื้อเน้นๆเลยนะ
เออเนื้อเน้นๆนะพี่น้องตักให้คุณป้าเอ้ย
ถ้ากินแล้วคายในถ้วยนั้นได้ปะ
อืม เนี่ยเมียจ๋ามากันนี่เอ้ยเอา
เอ สมุนไพรเนี่ยมันกินแล้วจะตื่นไหมพวกเนี้ย
อืม
เมื่อคืนหนูก็กินยังตื่น
เหรอ
อืม
กินนิดเดียว <coughs> โอ้
มันไม่เพลีย
อืม นอนรับดีขนาดป้าผมไม่อยากจะลุกเลยเพราะผมกินเยอะไง
เริ่มสายนะตอนเช้า
อืม แต่ไม่อยากลุกโอ้ขี่ขันเนาะลาพักร้อนซะบ่
เมื่อเช้าเธอ เธอเธอเปิดประตูออกไปเธอก็ไม่ปลุกฉันอะ
หรอ
เออ
อืม
เธอไปอาบน้ำแล้วไหมล่ะ
ไม่ฉันนอนอยู่ตรงนั้นอยู่
หรอ อืม
ด้านหนึ่งอะได้ใส่อันเก่าด้านหนึ่ง
สมุนไพรพี่น้องเอ้ยเนี่ย นอนแสบนอนนัว อืม อืม อืม
จริงๆนะมันหวานเนาะมันออกหวานเนาะสมุนไพรอ่ะ
อืม
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่น้ำตาลน้ำตาลนะ
อืม อืม
หวานมะขามเปล่า
ปลาสลิดก็อร่อยนะเจ้าไหนนะ
เปรี้ยวหวาน
เจ้าเดิม
อืม
เขาเอามาส่ง
ทำไมไม่บอกว่าสั่ง
อืม
ได้คิดตังค์ป้าไปด้วย
อืม ก็เรากินอยู่คนเดียว
อืม
กลับมาไม่มีอะไรทำกินก็ทำกินอยู่เหมือนกันแหละ
อืม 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 หอม
ปลาร้าไม่ได้เออ
อืม
ไม่เอาหรอกปลาร้า
น้ำพริกแมงดา หอม สั่งมากับปรุงหนึ่งไปแล้ว
แบ่งให้บีครึ่งหนึ่ง
เนาะ
อืม
เอาไปให้เพื่อนร่วมงานด้วยอ่ะ อืมแบ่งกันกินพี่น้อง อืม อืม
ตอนชิมในหม้อมันเปรี้ยวกว่านี้นะ
อืม
พริกเข้าคอด้วย
โอ้น้ำก็
ฉันไม่เอาเส้นมะละกอแช่ตู้เย็น
อืม น้ำก็แซ่บ
อ่ะ มะนาวซีกหนึ่ง
อืม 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 ต้มซดน้ำโดยเฉพาะ
อืม ข้าวหลังก็ไม่ต้องใส่เนื้อโคงเนื้อไก่
อืมนัว
กินแต่น้ำกัน
อืม
อืมแม่จะบอกว่าทำ หมูเด้งหมูเด้งหนูกินหมดแล้ว
สูตรนี้สูตรประหยัด
อ๋อที่เรากินกันวันนั้นน่ะเหรอ
อืมเมื่อเช้าทำซุกี้หมูเด้งกิน
ไม่เป็นไรกินเลย อืม
อืมป้าไม่ไม่กินนี่เลย
กินเนี่ยแหว่งไปเนี่ย
อ๋อ
อย่าไปกินเยอะเดี๋ยวท้องเสีย
พัดได้
เปรี้ยวแต่มันไม่เสียหรอก
พัดใส่หน่อไม้ส้ม
เราทำสุกแล้ว
อืม
<coughs> กินไม่หมดตอนนี้ก็ทิ้งไป
อืม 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 จับ อืม อืม เจียวทั้งหลาย แซ่บหลาย ส่วนน้ำกุกก
เจ๊เพนคงไม่กินแล้วมั้ง ต้มไก่ที่ป้าต้มมาที่นู่น มันเป็นโครงไก่ไง
อืม
อืม
โครงไก่เอามาสับสับสับ
เนี่ยพี่น้องเนี่ยเออนี่ตอนสมุนไพรเลย
ป้าส่งไปบอกเขา
อย่านอนหลับ
เห็นเขาเข้าไปสั่งยาเสร็จก็ไม่เห็นกินอ่ะ
อืม ต้องไปหากินก่อนเข้าไปเนาะ
หมดการออกมาเลย เนี่ยพี่น้อง จันทร์ฮอดศุกร์ เสาร์ เกิดบรรยากาศนั่งกินกับเมียจ้ากับคุณป้า อืม
มันเห็นปะวะ
อืม อะไร
น่ะเรานะ
อืม
เห็นตรงเตงอยู่บนหัว
ไหน โอ
ถุงเท้าบนหัวเธอ
้ป่าคือเนี่ยเห็น
หันไปไง
โอ้ถุงเท่า พี่น้องหอยอยู่พุ่นคุณป้าไปทัก
ดี ดีนะมันไม่หมุนไปในไม่มีชั้นไหนอะ
โอ้ อืม อืม อิ่มแล้วบัด
ตรงเตงด้วย
ถ้าเป็นชั้นไหนนี่ตลกน่าดูนะ
อืม
เขาหลังก็ทำชงทำฉาก
ยังไงข้ามเขาอ่ะ โอ้ย
เธอกินปลาเธอให้หมดเลยนะ
อืม จับ เอา
อืม ฉันอร่อยอันนี้
ให้ป้ากินหน่อย
อืมพอกินแล้ว
ป้าไม่กินเหรอ
ไม่เอา เอาหรอ
อร่อยไก่ อร่อยต้มไก่
มันแซ่บ ปลาสลิด กลางเล่น แต่ก็กรอบ
เดี๋ยวก็ทิ่มเหงือก
อืม มาพอแล้วมัน ส่วนน้ำน้อยพี่น้องก็ปิดท้าย
ว่าไม่ถ่ายรูปให้เขาดู
อืม
ตอนที่ส่งได้ ถ่ายย้อนแสงอะ
เอาพี่น้องบ้านนี้ <laughs> มาถึงช่วงท้ายแล้วครับผมกับบรรยากาศยามมื้อแลงหลังจากเลิกงานครับผมแนวกินกันเนี่ยง่ายๆมีทอดปลาสลิดแจ่วแมงดาเนาะ แล้วก็มีต้มไก่แล้วก็มีเนี่ยผัดหน่อไม้แซ่บๆกินกับเมียจ๋าคุณป้าเนาะเอามาถึงช่วงท้ายแล้วจังไหนจังไหนก็อย่าลืมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe
พอแล้ว
เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่อง เป๊กก่อนแดกครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผมเป๊กก่อนแดกก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ